ว้าว สวัสดีครับชลินมิกเซอร์ครับวันนี้สั่งท่อนะฮะ เป็นท่องานไทยนะ งานตีงานมือนะ ไม่มีแบรนด์ที่ชัดเจนแต่ว่าก็พูดถึงความสวยแล้วกัน ความสวยก็เป็นอันว่าใช้ได้นะสำหรับงานไทยนะ งาน handmade เราจะเอามาใส่เจ้าสมายคันนี้นะครับผมนะเก่าๆห้างๆเนี่ย ท่อ ท่อนี้ก็เป็นท่อท่อผ่านะ ผ่าเจียวบางแต่ ด้วยความซนนะไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเอาท่อเจียวบางออกเดี๋ยวใส่ท่องานตีดีกว่า ท่อเหล็กเราถอดออกเดี๋ยวใส่งานสังกะสีดีกว่าเดี๋ยวเป็นไงนั้นติดตามชมได้ครับผมชลินมิกเซอร์ครับ เสร็จแล้วครับผม นะฟังเสียงกันเลย เดี๋ยวเราไปดู Honda สมายนะ เปลี่ยนท่อใบมาใหม่ เอ็ดเค ขับมาครั้งแรก ออกจากบ้านครั้งแรกเลยตั้งแต่เปลี่ยนท่อมานะ ไอ้แซด โอ้โห ไอ้แซดเป็นไงล่ะ เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ โอ้โห ขับครั้งเดียวเองเย็ดเคบุบซะละโวยเอ้ย